สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง A L O Test นะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูด เรื่องนะครับเกี่ยวกับผู้คนนะครับ คดีเรื่องราวของนักโทษนะครับ ผู้คนในเรือนจำนะครับนะผู้คนทั่วไปเราก็พูดถึงนะครับนะ มีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์มาอยากทราบว่าคดีพรากผู้เยาว์เนี่ยทำไมมันถึงนะครับติดคุกนานนะครับนะ กว่าคดีอื่นๆนะครับ หรือว่าทำไมมันถึงมีคดีอื่นมาพ่วงด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดจากันนะครับแบบบ้านๆนะครับ พูดจาตามสไตล์ A L O Test ให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับนะ สำหรับคดีพรากผู้เยาว์นะครับคำว่าพรากผู้เยาว์เนี่ยนะเรามาตีความหมายของคำว่าผู้เยาว์เนี่ยนะครับคำว่าผู้เยาว์เนี่ยนะครับก็คือนะครับนะบุคคลที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปีนะพูดง่ายๆก็คือยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับนะ จะต้องมีผู้ดูแลนะครับ หรือว่ามีผู้ปกครองนะครับ อยู่ภายใต้การปกครองนะครับ ดูแลของพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ว่ากันไปนะครับนะซึ่งในกฎหมายเนี่ยนะครับเขาให้การคุ้มครองนะครับ กลุ่มคนเหล่านี้อยู่แล้วนะครับนะนะเราไม่ต้องไปพูดถึงคนเหล่านี้ถูกกระทำนะครับ เราพูดถึงว่าถ้าหากคนเหล่านี้เนี่ยไปกระทำความผิดกฎหมายก็ยังคุ้มครองเลยนะครับนะคนโตเนี่ยไปฆ่าคนตายนะครับ เอาปืนไปยิงคนตายเนี่ยนะครับติดคุก ยี่สิบ สามสิบ ปีนะครับ แต่เด็กเนี่ย นะครับเอาปืนไปยิงคนตายเด็กอายุ สิบสี่ สิบห้า เอาปืนไปยิงคนตายเนี่ยนะครับภาษากฎหมายเขาเรียกว่าได้ลูกเยาวชนนะครับคำว่าได้ลูกเยาวชนก็คือนะครับยังเป็นเยาวชนอยู่ กฎหมายก็จะนะครับนะลงโทษนะครับลดโทษให้นะครับครึ่งหนึ่งนะครับ หรือว่าลดโทษนะครับหรือว่าลงโทษเนี่ย ในสถานเบานะครับนะอาจจะติดคุกห้าปีสามปีไปอยู่สถานพินิจนะครับอะไรประมาณนี้นะครับนะนี่คือลักษณะของเยาวชนนะครับ กฎหมายให้การคุ้มครองอยู่แล้วนะครับทีนี้คำว่าพรากผู้เยาว์นี่ก็คือการอะไรครับ ก็คือการนำพานะครับนะหรือว่าการพาไปนะครับนะพาเด็กนะไปจากการดูแลของผู้ปกครองนะครับ นะ เพื่อนท่านนี้ถามว่าทำไมมันถึงติดคุกนานกว่าคดีอื่นนะครับ เพราะว่าอะไรครับเวลามันมีคดีพรากผู้เยาว์เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีคดีอื่นพ่วงมาด้วย นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่ามีวัยรุ่นนะอายุ สิบเจ็ดนะพาผู้หญิงอายุ สิบสี่ ไปนะครับ สมมุติว่าเลิกเรียนไปขี่รถหายไปด้วยกันเลยนะครับ หายไปเที่ยงคืนค่อยนำกลับมานะครับนะหาพ่อหาแม่ นะตื่นเช้ามาพ่อแม่จะไปแจ้งความว่าพรากผู้เยาว์นะครับนะถามว่าแจ้งความได้ไหมแจ้งความได้ครับ แต่องค์ประกอบคดีมันไม่ครบนะครับนะถามว่าทำไมไม่ครบ สมมุติว่าเด็กผู้หญิงบอกว่าไปกินหมูกระทะเฉยๆนะครับ ไม่ได้เกิดความเสียหายอะไร นะครับคุณจะไปต่อยังไงนะครับนะพ่อแม่ผู้ปกครองก็แจ้งว่าพรากผู้เยาว์พาไปแต่ทำไมพากลับมาดังนั้นองค์ประกอบมันไม่ครบนะครับองค์ประกอบมันไม่ครบจะไปแจ้งคำว่าพรากผู้เยาว์เราจึงเห็นเด็กวัยรุ่นนะขี่รถซ้อนกันไปตามถนนหนทางทำไมไม่เห็นเขาแจ้งข้อแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์เลยนะครับเลิกเรียนมาขี่รถกอดเอวกันออกจากโรงเรียนนะครับนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันไม่ได้มีความเสียหายอย่างอื่นเกิดขึ้นทีนี้เวลามันเกิดคดีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะครับมันจะเกิดในลักษณะแบบไหนครับนะนะพรากผู้เยาว์ไปแล้วนะครับมีการอะไรครับกระทำชำเรานะครับมีการข่มขืนมีการ นะกระทำอนาจารนะครับนะ นะ มีการกักขังหน่วงเหนี่ยวนะซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่ผมกล่าวมาเนี่ยมันเป็นคดีที่มีโทษหนักทั้งนั้นนะครับนะนะการพรากผู้เยาว์โดยทั่วไปเนี่ยสมมุติว่ามีแค่ข้อหาพรากผู้เยาว์เฉยๆนะพาผู้หญิงคนหนึ่งหนีไปเลยนะหนีไปจากพ่อแม่เลยนะครับแต่ไม่ได้ข่มขืนไม่ได้กระทำอนาจารเนี่ยนะครับโทษสองถึงสิบปี นะครับนะ นะ ถ้าผู้หญิงอายุไม่ถึงสิบห้าเนี่ยจำคุกแค่สิบห้าปี นะครับนะสมมุติว่าจำคุกสิบห้าปีรับสารภาพกึ่งหนึ่งเหลือ นะครับเจ็ดปีนะครับนะ นะไม่เคยกระทำความผิดนั่นนี่นู่นอาจจะเหลือแค่ห้าปีนะครับนะติดคุกจริงๆนะในกรณีพรากผู้เยาว์เพียวๆเลยนะนะติดคุกจริงๆก็ประมาณ สี่ห้า ปีก็ออกแล้วนะครับนะ สามสี่ ปีก็ออกแล้วนะครับแต่เมื่อมันมีคดีอื่นพ่วงมาด้วยอย่างเช่นคดีอะไรครับนะพรากผู้เยาว์ไปเพื่อกระทำอนาจารไปเพื่อข่มขืนนะครับโทษเท่าไหร่รู้ไหมครับสิบห้าถึงยี่สิบ ปีเลยนะครับนะ นะพรากผู้เยาว์สองถึงสิบ ปี นะครับพาไปข่มขืนอีกพาไปกระทำอนาจารอีกสิบห้าถึงยี่สิบ ปีนะครับนะกักขังหน่วงเหนี่ยวอีกนะครับนะสิบปีสิบห้าปีนะครับคุณก็ลองบวกกันดูนะครับมันก็เลยทำให้ นะครับนะคดีพรากผู้เยาว์เนี่ยนะครับมันติดคุกนานนะเพราะว่าอะไรครับมันมีองค์ประกอบอื่นเข้าไปร่วมด้วยนะครับนะ นะแล้วคดีที่เป็นองค์ประกอบอื่นเนี่ยมันเป็นคดีที่หนักๆทั้งนั้นนะครับนะมีโทษสูงนะครับมีอัตราโทษสูงนะครับนะ นะบางทีเนี่ยพาไปปุ๊บนะครับนะไปกระทำชำเราพาไปมีอะไรด้วยเสร็จแล้วนะครับนะไม่ยอมเอากลับมาหาพ่อหาแม่เขานะครับนะอยู่ในห้องด้วยกันสองวันสามวันนะครับเจอข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวไปอีกนะครับนะศาลตัดสินมาบางทียี่สิบห้าปีสามสิบปีก็มีนะครับนะ นะนี่คือลักษณะของคดีพรากผู้เยาว์นะครับนะ นะถามว่าทำไมมันถึงมีคดีอื่นพ่วงมาด้วยนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการที่จะไปแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์เพียวๆเนี่ยมันยากนะครับนะนะสมมุติว่าเฮ้ยวันนี้ลูกฉันไม่กลับมาไปกับผู้ชายคนหนึ่งหายไปสามชั่วโมงหายไปสี่ชั่วโมงพ่อแม่ขึ้นโรงพักไปแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์นะพรากผู้เยาว์ในทางกฎหมายก็คือการพัดพรากหรือว่าพาไปจากผู้ดูแลนะครับพาไปขึ้นโรงพักบอกเอ้ยเนี่ยมีคนพาลูกฉันไปหายไป สองสาม ชั่วโมงนะครับ พอผ่านไปครึ่งคืนปุ๊บนะครับผู้ชายพาผู้หญิงกลับมาบอกไปนั่งกินหมูกระทะอยู่บ้านเพื่อนไปวันเกิดเพื่อนนะครับคดีมันไม่สมบูรณ์นะครับนะผู้หญิงก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรกันหนูเต็มใจไปกับเขาแล้วไม่ได้มีอะไรล่วงเกินกันนะมันก็สิ้นสุดอยู่ตรงนั้นนะครับนะนะตำรวจก็ไปต่อไม่ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่มีการล่วงละเมิดทางเพศนะครับมีการกักขังหน่วงเหนี่ยวมีการทำร้ายมีการบังคับขืนใจนะครับมันกลายเป็นคดีอาญานะมันกลายเป็นพรากผู้เยาว์นะครับเพื่อกระทำอนาจารพรากผู้เยาว์เพื่อข่มขืนพรากผู้เยาว์เพื่อกักขังหน่วงเหนี่ยวนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่านะครับคดีพรากผู้เยาว์เนี่ยมันเลยนะครับอัตราโทษสูงเพราะมันต้องมีคดีอื่นพ่วงไปด้วยนะครับนะ นะโดยหลักๆมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะทีนี้ถามเพื่อนคนนี้ก็ถามต่อมาว่านะครับนะ ว่าในกรณีคดีพรากผู้เยาว์เนี่ยเราสามารถนะครับทำให้โทษมันน้อยลงได้ไหมนะครับผมบอกเลยว่ามันสามารถทำได้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นคดีพรากผู้เยาว์ฆ่าคนตายนะครับพยายามฆ่าทำร้ายร่างกายนะครับบังคับขืนใจนะครับกักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรก็แล้วแต่นะครับคดีอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นคดีอาญานะครับนะโดยทางหลักกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถเยียวยาผู้เสียหายได้อยู่แล้วนะครับนะ เมื่อเราเยียวยาผู้เสียหายจนผู้เสียหายพอใจเนี่ยเวลาเราไปขึ้นศาลเนี่ยนะครับผู้เสียหายเขาก็จะนะครับ นะมีการตกลงกับเราว่าเออเขาเรียกเงิน สามแสน สี่แสน ห้าแสน หกแสน ก็แล้วแต่นะครับเรายอมจ่ายเขาไปปุ๊บนะครับเวลาขึ้นศาลนะครับนะเราก็สามารถไปแถลงกับศาลได้ว่าเราได้เยียวยานะครับในส่วนของ ค่าเสียหายนะครับในในส่วนของนะครับเงินเยียวยานะครับจนผู้เสียหายเนี่ยพอใจแล้วนะครับถามว่าตรงนั้นมันจะมีประโยชน์ตรงไหนครับมันจะมีประโยชน์ก็คือทำให้ศาลเนี่ยมองเห็นว่านะครับเราได้นะครับนะมีความรับผิดชอบต่อการกระทำเราได้สำนึกผิดนะครับนะเราได้เยียวยาเหยื่อแล้วนะครับนะศาลก็จะลงโทษนะครับให้ลดน้อยลงนะครับนะให้ทุเลาเบาบางลงนะครับนะจากโทษสิบปียี่สิบปีก็อาจจะเหลือแค่เจ็ดปีแปดปีนะครับห้าปีหกปีนะครับลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ นะหรืออย่างเช่นคดีพยายามฆ่าก็ได้นะครับพยายามฆ่าอย่างเงี้ยนะครับนะเราไปจ่ายเงินให้ผู้เสียหาย ห้าหกแสนนะครับนะผู้เสียหายก็ไป นะขึ้นให้การต่อศาลว่านะครับนะจำเลยเนี่ยได้ชดเชยค่าเสียหายนะครับได้ นะครับนะได้จ่ายค่าพยาบาลนะครับได้ จ่ายค่าสินไหมทดแทนนะครับค่าเสียเวลานะครับในการทำงานค่ารักษาตัวนั่นนี่นู่นนะครับนะศาลเขาก็จะมองเห็นว่าจำเลยเนี่ยนะครับนะเป็นผู้ที่กระทำความผิดแล้วได้ยอมรับนะในการกระทำของตนแล้วนะครับนะจนมีการจ่ายค่าเสียหายให้กับเหยื่อหรือว่าให้กับผู้เสียหายแล้วเนี่ยศาลเขาก็จะลงโทษในสถานเบานะครับนะแต่ไม่ใช่ว่าไม่ลงโทษเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า คดีอาญาลักษณะ นะครับนะของเกี่ยวกับผู้เยาว์เนี่ยนะครับ หรือเกี่ยวกับทางเพศเนี่ยนะครับมันเป็นคดีอาญาแผ่นดินนะครับนะนะผู้เสียหายเนี่ยนะไม่เอาเรื่องก็ช่างนะครับนะหรือว่าผู้เสียหายขึ้นไปเลยบอกว่าฉันไม่ติดใจเอาความแล้วนะครับนะนะ เด็กชายคนนี้นะครับที่พาลูกสาวฉันไปเนี่ยนะหรือว่านายคนนี้ที่พาลูกสาวฉันไปเนี่ยได้จ่ายเงินให้ฉันห้าหกแสนแล้วฉันไม่ติดใจเอาเรื่อง ก็ช่างนะครับนะแต่ในทางกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับเขาถือว่าคดีแบบนี้มันยอมความไม่ได้นะครับเป็นคดีอาญาแผ่นดินนะครับนะเป็นคดีอาญาแผ่นดินนะครับนะ เมื่อมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นนะครับศาลต้องพิจารณาคดีนะครับตาม หลักของกฎหมายนะครับนะไม่สามารถยอมความได้นะครับคดีลักษณะนี้ดังนั้นนะครับ บางคนเนี่ยนะครับนะโมโหให้ลูกเขยนะครับนะนะโมโหให้แฟน ลูกสาวตัวเองนะครับไปแจ้งความนะครับอันนี้ในลักษณะที่เคยเกิดขึ้นนะครับไปแจ้งความว่านะครับลูกสาวเนี่ยนะถูกพรากผู้เยาว์พาไปข่มขืนพาไปอนาจารนะครับนะ นะ แจ้งความเสร็จแล้วนะครับผ่านไป สองสาม ปีนะครับคดีไปถึงศาลแล้วนะครับนะปรากฏว่าลูกเขยเนี่ย นะพาลูกสาวมาขอขมานะครับนี่มีลูกมีหลานด้วยกันนะครับอยู่ด้วยกันมีความสุขอยู่ดีๆมีหมายศาลนะครับนะมีหมายจับมามามาจับลูกเขยตัวเองนะครับนะเคยเป็นข่าวอยู่นะครับนะนะลูกเขยตัวเองเนี่ยต้องไปให้การในศาลนะครับนะหอบลูกจูงหลานไปนะครับพ่อแม่พ่อตาแม่ยายเนี่ยต้องไปขึ้นให้การว่าตอนนั้นอ่ะมันเป็นความเข้าใจผิดนะมันเป็นความเข้าใจผิดมันเกิดจากความโมโหก็เลยแจ้งความไปนะครับตอนนี้ได้อยู่กันเป็นครอบครัวนะครับนะได้ยอมรับซึ่งกันและกันแล้วอะไรอย่างนี้นะครับศาลก็จะรอลงอาญานะครับในลักษณะแบบนี้เคยมีคดีแบบนี้นะครับเคยมีคดีแบบนี้ออกข่าวอยู่นะครับนะ ดังนั้นนะครับเวลามีคดีแบบนี้นะครับเวลาเราไปแจ้งความเนี่ยตำรวจเขาจะถามแล้วถามอีกเลยนะครับว่านะครับนะว่ามันเป็นเหตุการณ์แบบนี้จริงไหมนะครับแจ้งความเพราะความโมโหหรือเปล่านะครับแจ้งความเพราะว่านะครับไม่พอใจหรือเปล่านะครับส่วนมากเนี่ยเขาจะให้มาเจรจาไกล่เกลี่ยกันก่อนนะครับนะ พูดคุยกันก่อนเพราะเวลามันเป็นคดีปุ๊บเนี่ยมันไม่สามารถยกเลิกได้นะครับมันไม่สามารถถอนฟ้องได้นะครับนะในลักษณะของคดีเกี่ยวกับ เยาวชนหรือว่าผู้เยาว์เนี่ยนะครับนะเพราะว่ากฎหมายมันคุ้มครองนะครับกฎหมายมันคุ้มครองโดยอัตโนมัติเลยนะครับนะดังนั้นเวลามีคดีแบบนี้นะครับเวลาเราเคยดูข่าวว่าเอ๊ะตำรวจทำไมไม่รับแจ้งความตำรวจทำไมนะถึงดำเนินเรื่องช้าเพราะอะไรครับเวลามันเกิดความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยโมโหให้ลูกเขยตัวเองไปแจ้งความเนี่ยไอ้ลูกเขยไอ้เด็ก นายคนนี้ไอ้เด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยมันพาลูกสาวฉันไป สองสาม วันแล้วเนี่ยนะโมโหนะพ่อแม่ฝ่ายชายไม่ยอมมาเจรจาไม่ยอมมาพูดคุยไปแจ้งความลูกเขยตัวเองนะครับว่าพรากผู้เยาว์นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมาคุยกันตกลงกันนะครับนะโอ้ดีใจนะครับซื้อเหล้าให้กันกินนะครับเสียเงินให้กัน สี่ห้า แสนนะสี่ห้าหมื่นก็ว่ากันไปนะครับนะสุดท้ายแล้วเนี่ยคดีไปอยู่ในชั้นศาลนะครับมีหมายจับมาจับลูกเขยตัวเองก็มีนะครับดังนั้น คดีลักษณะแบบนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะครับนะ นะถ้าเป็นคดีแบบว่าฉุดกระชากข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะตำรวจเขาทำงานไวอยู่แล้วนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยคดีพรากผู้เยาว์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเด็กกับเด็กนะครับนะรักกันชอบกันนะแต่พ่อแม่ตกลงกันไม่ได้นะครับก็ไปแจ้งความนะครับเวลาไปแจ้งความปุ๊บเกิดเป็นคดีมันยอมความไม่ได้นะครับนะทีนี้เพื่อนคนนี้ก็ถามมาอีกนะครับว่า นะครับ จะได้ลดโทษไหมนะครับนะติดคุกนานนะครับนะศาลตัดสินมาเยอะๆแบบนี้นะครับนะจะมีการลดโทษมีการได้รับการอภัยโทษไหมนะผมบอกเลยนะครับไม่ว่าจะคดีอะไรในประเทศไทยเนี่ยได้รับการอภัยหมดเลยครับแต่ว่ามันได้รับการอภัยในส่วนที่น้อยนะครับสมมุติว่านะเป็นคดีพรากผู้เยาว์ข่มขืนกระทำชำเราอนาจารอะไรก็แล้วแต่นะครับนะกักขังหน่วงเหนี่ยวพอคุณเข้าไปอยู่ใน เรือนจำปุ๊บนะครับคุณก็จะกลายเป็นนักโทษชั้นเลวนะครับหรือชั้นเลวมากนะครับนะมันไม่ได้เป็นคดีทั่วไปนะครับมันเป็นคดีเกี่ยวกับเพศเกี่ยวกับผู้เยาว์นะครับนะมันก็จะอยู่ในชั้นที่ต่ำลงมานะครับนั่นก็คือชั้นเลวชั้นเลวมากนะครับ ชั้นเลวชั้นเลวมากเนี่ย นะครับก็จะไม่ได้รับการ อภัยโทษนะครับนะกว่าจะปรับชั้นก็ใช้เวลาหลายปีนะครับกว่าจะปรับชั้นก็ใช้เวลาหลายปีนะครับกว่าจะมาเป็นชั้นกลางชั้นดีชั้นดีมากชั้นเยี่ยมนะครับต้องใช้เวลาหลายปีเขาปรับชั้นทุกๆหกเดือนนะครับนะ นะในกรณีที่เป็นคดีอุกฉกรรจ์เนี่ยนะครับก็อาจจะถูกพักการปรับชั้นได้นะครับนะทีนี้มันก็เลยใช้เวลานานกว่าเพื่อนนะครับนะนานกว่าชาวบ้านเขานะครับนะสมมุติเป็นคดีทั่วไปอย่างเช่นคดีลักทรัพย์อย่างนี้นะครับนะติดคุก สามปีนะครับนะเข้าไปเป็นนักโทษชั้นกลางนะครับนะติดคุกปีนึงก็ปรับเป็นนักโทษชั้น ดีมากแล้วนะครับนะครบหกเดือนปรับชั้นหกเดือนปรับชั้นนักโทษดีมากลดโทษหนึ่งในสามนะเผลอๆมีอภัยมาก็ออกแล้วนะครับติดคุกปีกว่าๆก็ออกนะแต่การเป็นนักโทษชั้น เป็นนักโทษเกี่ยวกับคดี ผู้เยาว์เกี่ยวกับคดีทางเพศเนี่ยนะครับนะกลายเป็นนักโทษชั้นเลวมากนะครับกว่าจะปรับชั้นขึ้นมาเป็นชั้นเยี่ยมนะครับใช้เวลาปีครึ่งสองปีนะครับนะเวลามีอภัยมาก็ไม่ได้กับเขานะครับพอไม่พอมีอภัยมาไม่ได้กับเขามันก็ต้องรอเวลาไปนะครับนะเวลามีอภัยมานะครับนะ นักโทษทั่วไปนะครับเขาอาจจะได้หนึ่งในสองนะครับนะหนึ่งในสามนะครับนะโทษจำคุกสิบปีได้หนึ่งในสองนะฮะเหลือห้าปีเลยนะครับตัดมาแบบนี้เลยนะครับนะแต่นักโทษนะเกี่ยวกับคดีทางเพศ นะครับหรือว่าเกี่ยวกับคดีผู้เยาว์เนี่ยนะครับอาจจะได้หนึ่งในสิบสองอย่างนี้นะครับนะศาลตัดสินมายี่สิบปี นะคุณได้ลดโทษแค่ปีกว่าๆนะครับนะ ศาลตัดสินมา สิบปีอย่างนี้นะสมมุตินะศาลตัดสินมาสิบปีได้ลดโทษแค่ปีเดียวอย่างนี้นะครับนะมันก็เลยกลายเป็นว่าทำไมเราถึงติดคุกนานกว่าชาวบ้านเขานะครับหรือว่านานกว่าคดีทั่วไปเพราะมันเป็นคดีที่นะครับเกี่ยวกับเพศเกี่ยวกับเยาวชนนะครับนะนะหรือคดีเกี่ยวกับยาเสพติดแบบนี้ก็จะได้ลดโทษน้อยเหมือนกันนะครับนะแต่คดีเรื่องเพศและเยาวชนเนี่ยนะครับกฎหมายมันคุ้มครองอัตโนมัติกฎหมายมันให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนะดังนั้นนะครับนะถามว่า คดีแบบนี้ได้ลดโทษไหมได้ลดโทษครับนะได้ลดโทษมันมีเงื่อนไขของมันนะครับต่อให้กฎหมายเขียนว่านะครับนะคดีแบบนี้นะครับนะเกี่ยวกับเยาวชนเกี่ยวกับ เพศเนี่ยนะครับจะไม่ได้รับการลดโทษนะครับนะ แต่ว่าเวลาเราติดคุกไปเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขอื่นๆนะครับอย่างเช่นติดคุกมาแล้วหนึ่งในสามของโทษทั้งหมดนะครับเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมนะครับได้ลดโทษเท่านั้นเท่านี้นะครับนะมันก็จะมีแต่ในอัตราส่วนที่น้อยกว่านะครับน้อยกว่าคดีทั่วไปนะครับนะอันนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับดังนั้นนะครับเรื่องราวของคดีนะครับเกี่ยวกับการพรากผู้เยาว์เนี่ยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับนะนะนะผมเคยเห็นนะครับนะคนที่ตัดสินมายี่สิบกว่าปีเนี่ยเขาก็ติดคุกประมาณสิบกว่าปีนะครับนะถ้าเป็นคดีทั่วไปเนี่ยตัดสินมายี่สิบปีเนี่ยเต็มที่ก็ไม่เกิน เจ็ดแปด ปีก็ออกแล้วนะครับเพราะว่าอะไรครับเวลาลดโทษมาทีเนี่ยนะครับหนึ่งในสอง หนึ่งในสามนะครับติดคุกมายี่สิบปีลดโทษหนึ่งในสองอย่างนี้ก็เหลือสิบปีเลยนะครับนะเวลามีอภัยมาครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับนะซึ่งย้ำอีกทีนะครับอภัยไม่ได้มีทุกปีนะครับดังนั้นนะครับ นะ กว่าเราจะได้อภัยนะครับเกี่ยวคดีเกี่ยวทับเกี่ยวเกี่ยวกับทางเพศเนี่ยเวลากว่าเราจะได้อภัยกว่าเราจะได้เลื่อนชั้นเนี่ยนะมันสูญเสีย โอกาสมันสูญเสียเวลาไปนะครับนะคนอื่นเขาเข้าไปปุ๊บนะอยู่ชั้นกลางนะครับปีหนึ่งเขาปรับชั้นเป็นชั้นดีมากนะครับนะปีครึ่งเขาเปลี่ยนเป็นชั้นเยี่ยมแล้วนะครับนะลดโทษหนึ่งในสอง หนึ่งในสามนะครับนะมีอภัยมาครั้งหนึ่งก็แทบจะหลุดแล้วนะครับนะนะจากยี่สิบปีลดโทษหนึ่งในสองเหลือสิบปีนะอภัยครั้งที่สองนะครับนะจากสิบปีเหลือห้าปีบางคนติดมา สามสี่ ปีหลุดเลยนะครับนะนะปล่อยเลยนะครับนะแต่สำหรับคดีเกี่ยวกับเพศเกี่ยวกับ เยาวชนเนี่ยนะครับกว่าจะปรับชั้นขึ้นมาเป็นชั้นเยี่ยมได้นะครับอัตราส่วนของการลดหย่อนผ่อนโทษก็น้อยกว่า นะครับน้อยกว่าคดีทั่วไปนะครับดังนั้นนะเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับนะนะทุกคดีนะครับนะหรือว่าอะไรก็แล้วแก่ที่เกิดขึ้นนะมันก็เป็นเกี่ยวกับการกระทำของเรานะครับนะ นะ อันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับหากเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรก็แล้วแต่นะครับนะหรือว่าลักษณะของการต้องโทษนะครับในเรือนจำลักษณะแบบไหนถ้าเพื่อนๆอยากรู้ นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับอันไหนที่ผมรู้ผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ไลค์แชร์ให้กับช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม